สุกแตกเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ขาย100ถ้าขายปลีกถ้ายกก็90แต่
สรุปว่าพี่น้ำต่อไป
โอเคโอเค อันนี้
อันนี้50
50แล้วก็อันนู้น 80
อันนั้น 80จบ
เราก็เหมาพี่เขาไปหมดเลย
ก็ เราจะไปส่งไปให้ใต้
พี่จะได้กลับบ้าน
โอ้ยเข่ง3 โล <laughs> โอ้เข่งนี่3 โลเลยเหรอ อ๋อ17เหลือ14อ่ะโอเค14ก็เท่าไหร่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พบกันเราสองคนเหมือนเดิมค่ะ
วันนี้เรามาที่ตลาด
เขาดิน
ผลไม้เขาดิน ระยอง ตลาดขายส่งผลไม้เขาดินระยองนะครับตลาดขายส่งทุเรียน วันนี้ตั้งใจมาซื้อก้านยาวยกเข่งเลย ก้านยาวมันจะหากินยากมันจะส่งอยู่ประมาณไม่เกิน
ไม่เกิน100
ลูกประมาณโลกว่า2 โลนะมันไม่เกิน100นะถ้าเราเจอไม่เกิน100เราซื้อเลย ส่งหมายถึงว่า70-80อะไรเงี้ยเราซื้อเลยมันจะเข่งประมาณ20
อันนี้
โล30 โลอะ
ตั้งใจมาจากบ้าน
ถ้า30 โล8 3 24เอง 2,400 ซื้อก้านยาวซึ่งผมไปดูที่บ้านเราแล้วอะเขตบ้านเราผมเขตกรุงเทพนะก็จะอยู่กรุงเทพนครปฐมก็จะอยู่ก้านยาว100 กว่าบาท180
100กว่าบาทเลย
190 ถึง200ก็มี
ใช่
ขนาด ตะพงยังขาย 180เลย
สี่มุมเมือง สี่มุมเมืองยังร้อยเท่าไหร่
ซื้อกินก็160 170แต่ว่าเนี่ยถ้ามัน 70-80ผมเอาเลยเพราะก้านยาวอร่อยมากเพราะว่าหมอนทองไม่ซีเรียสแต่ว่าอีกหน่อยเดี๋ยวมันทองมันก็ถูกมันเยอะไง
180
เรามาตามหาทุเรียนก้านยาวแล้วกันคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตลาดเขาดินตลาดขายส่งผลไม้เขาดินระยองนะครับผมมาอีกครั้งหนึ่ง
เขาส่ง
วันนี้ก็จะเป็นวันที่ประมาณ11
11 พฤษภา
ประมาณ 11 พฤษภา11 12อาจจะลง12หรือ11เนี่ยจะต่างกันวันหนึ่งคงไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ลงมาแล้ว
ร้อนมาก เที่ยงไงเที่ยง
เกือบ ช่วงสายๆแล้ว เดี๋ยวจะถามราคาให้ด้วยว่าช่วงประมาณวันที่11 12เนี่ย
ราคาเท่าไหร่
ราคาจะอยู่เท่าไหร่แต่ว่าเราจะมาดูทุเรียนก้านยาวกัน นี่
ตอนนี้โลเท่าไหร่คะ
นี่115ครับตอนนั้น100
อ๋ออันนี้ 100อันนี้ 115
100 เดียว 115 เดี๋ยวดูก่อนนะดู เมื่อกี้เราเห็นก้านยาวอ๋อนี่ไง เข่งก้านยาว
โอ้ยแต่ก้านยาวลูกใหญ่มากเลยนะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยคุณก้านยาว
ยาว120ค่ะก้านยาว 120
120 อ๋อไซส์นี้120เดี๋ยวดูต่อดูก่อน
ไซส์นี้ไง
อันนี้อ่ะพี่ชะนีเหรอ
ตัวนี้90ครับ
ชะนี90เอง
โอ้โลลูกนี่7 โลเหรอ8
เอาไหมเอาสักเข่งไหม
โล
เขายกเข่งเขายกเข่งเอาเลย โอ้โหไซส์ขนาดนี้
ลูกละ4 โลพี่เขาบอก เรานึกว่า6-7 โลนู่น
เดี๋ยวขอดูนะพี่นะครับผม เท่าไหร่ไหมคะ
110
อันนี้ไซส์เนี้ย
ราคาเดียวกัน
อ๋อ110 110
อุ้ยเนี่ยปูดูปูดิ ลูก
ขอบคุณครับแม่ค้าขอบคุณครับ เอละมุด เมื่อกี้เราเจอ หมอนทอง เอ้ยเราเดินไปดูเนี้ย เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้เราเจอก้านยาว อยู่ ต้องมีแน่มันต้องเจอหน่อยนะ ต้องเจอหน่อยก้านยาวไซส์ประมาณโลกว่า นี่ถามแม่ค้าก่อน แม่ค้าไซส์นี้เท่าไหร่เอ่ย
ขาย90อะค่ะ
90
90
เอาว่า90 90ดูต่อ
50 โลอะ
เยอะนะครับเนี่ยทุเรียนเยอะมาก ไอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเยอะฮะ
หมอนไหมครับหมอน
เท่า ร้อยเดียวพี่
นี่100 เดียวสองเข่งเนี่ย
สองเข่งร้อยเดียว
ครับเดียว เนื้อสวยของบรรคา
ครับผมขอบคุณมากนะพี่นะ ดูก่อน เมื่อกี้เราเจอไหนอะ ไม่ใช่ โอ้ทำไมมันเต็มเข่งแล้ววะ เดี๋ยวถามพี่ว่า
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก้านยาวนะครับ
เท่าไหร่พี่
ก้านยาวอยู่ที่80 บาทครับ
80 บาท
ครับอันนี้จันทบุรี3ครับ
อ๋อผสมมาเหรอ
ไอ้ไม่ได้ผสมสายพันธุ์นี้เลยครับ สายพันธุ์จันทร์เขาเป็นมีถึง10แล้วครับ จันทบุรี
อ๋อ
อ๋อจันน่ะจัน
อ๋อ อ๋อจัน
ครับจันทร์
3จัน 4 จัน5
หนึ่งจันสองจันสามจันอ๋อ
ใช่ใช่อันนี้จันทร์ 10
อ๋อ อันนี้
อ๋อ
จันทร์10 เนี่ยเนื้อจะเหนียวเหมือนกับไอ้ก้านยาวครับ
จัน10 อันนี้กิโลครับเนี่ย
เนื้อจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันหวานมันมันหวาน
ครับหวานมัน
เนี่ยกี่โลเนี่ย
ครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก60 กิโล
60 โล
อ๋อ
ครับ60อันนี้หมอนสุกปิงนะครับ สุกตัด
อันนี้หมอนสุกตัด
ครับสุกตัดนี่อันนี้สุกตัด
เท่าไหร่
อันนี้อยู่ที่101ครับ
100
ครับถ้ายกเข่งก็ 85 บาท
อันนี้ก็ไม่ต้องยกเข่งก็ได้ใช่ไหม
ครับแบ่งขายถ้าแบ่งขายก็คือราคาขายปลีกเนาะ
เท่าไหร่
ครับ101ครับราคาขาย
อ๋อถ้าซื้อเยอะก็ค่อยคุยอีกที
ถ้ายกก็ราคานั้นเลย
อ๋อถ้ายก
ราคายกมันก็ต่างกันนะ
โอเค
80
ครับ
เดี๋ยวดูขอดูก่อน
หมดนี่ 60 โลได้
ได้เลยครับ ได้เลยมีให้ชิมนะครับ
ครับผม
มีให้
ครับขอบคุณครับ
มาร้านนี้มีให้ชิมนะครับ
โอเค เราดูต่อ เยอะ เจอยังจะเอาอะไร
ดูไว้ก่อนดิ
<laughs> พี่เอ๋ว่าไง ตอนเนี้ยไซส์นี่90ที่เห็นนะ เอ้านี่ เมื่อกี้เราไม่ได้มองนี้ อ่ะเท่าไหร่พี่90เองอ่ะ
เอาอันนี้ลูกเล็ก
อันนี้
อันนี้60
60เหรอ
กี่วันสุกอ่ะ2 วัน
2 วันก็สุกแล้ว
โอ้เหรอ
เอาปะ
ไอ้เก่งนี้ก็2 วันเหรอ
ใช่เพราะมันเป็นลูกไม่โตไงมันเป็นกลาง
ไม่อ๋อส่งไปใต้เราจะทันไหมเนี่ย
ทันเด็กส่งรถไฟ
60เหรอ
วันเดียวถึงแล้ว
ก็ไม่แพงนะ อันนี้ผมไม่เคยซื้อก้านยาวเลยมันแก่ทุกลูก
ๆอ๋อ
จะซื้อแล้ว
ไหม
แก่ค่ะพี่มาจากสวนเอง
ส่งไป ต่างจังหวัด
ส่วนพี่เองเหรออยู่แถวไหนวะเนี่ย
อยู่เนินหยก
ตัดเยอะไหม
ไม่อะเพราะว่าก้านยาวมีไม่กี่ต้น
ไม่ใช่ตอนนี้หมอนทองอะตัดเยอะไหมช่วงนี้
อ๋อตัดหมด
เดี๋ยวขอไป
หมดแล้ว
โอ้ยเขาตัดกันหมดแล้ว
เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขอไปถ่ายตอนตัดหน่อยได้ป่ะ
<laughs>
อยากไปดู
เดี๋ยวไปดูตอนตัด
วันไหนวันไหนก็ได้
อ๋อพี่จะตัดพรุ่งนี้แล้วที่สวนอ่ะ
มีอีกป่ะมีรอบไหนอีกป่ะ
พรุ่งนี้
แล้วมีวันอื่นป่ะ
ก็ไม่มีแล้ว
อ๋อหมด
อ๋อ
ก็เลาะแล้วใช่
อ๋อตัดพรุ่งนี้รอบสุดท้ายป่ะ
อ๋อสวนพี่เขาอยู่ระยองเราอยากไปดูตอนตัดอ่ะปีนี้ยังไม่ได้ถ่ายตอนตัดเลย อันนี้60อ่ะเอาเปล่า
ใช่
เราประมาณกี่โลพี่
อันนี้ก็ประมาณไม่เกิน10 กว่าโลไม่เกิน20 โลหรอก
เหรอ ถ้าอันนี้ก็
อันนั้นก็จะประมาณ30 กว่าโล
30 โลเหรอ
30 กว่ามั้งประมาณนั้นน่ะ
เท่าไหร่นะ
90
อ๋อหนูนึกว่า80
8 3 24 80ไม่ได้เหรอ นะ
หนูจะซื้อไปส่งไปต่างจังหวัดไง
เอาหมดไหมล่ะ
แล้วเอานี้ด้วย60เหรอ
ใช่
มันจะกี่โลอ่ะเอาว่าพี่น้ำ
อ๋อนู้นอย่างเดียวไม่ได้เหรอแม่ค้าก็ไม่ให้
เดี๋ยวเราเดินวนก่อนอีกรอบหนึ่งถ้าเกิดว่าเรา60มาเราก็จะเอา60ตอนนี้เราเจอความตั้งใจแล้วอยากซื้อทุเรียนก้านยาว
พี่ไปตัดวันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ก็พ่อค้าเขาไม่ได้เข้าวันนี้
ไม่หมอนทองไอหมอนทองเดี๋ยวว่าที่หลังได้ ไอคือเราคุยกันยาวก่อนก็อยากซื้อ60อ่ะ ไม่ซื้อส่งใต้ไงไม่รู้วัน2 วัน มันจะเกิน3 วันเลยส่งพรุ่งนี้ปะลืนถึงเงี้ย
ใต้มันก็น่าจะอยู่แค่2 วันนะ
2 วันพี่
ไม่หนูจะ
เพราะว่ามันอยู่แค่ละแวกเนี้ย
ส่ง
ไม่กลัวไปพรุ่งนี้มันสุกหมดเลยปะเนี่ย
หนูจะส่งรถไฟถ้ารถไฟอ่ะ
ไม่สุกยังไม่สุกเพราะพี่เพิ่งตัดวันนี้
โอเคไม่เป็นไรก็คือเราว่าไปส่งพรุ่งนี้มันจะถึงอีกวันหนึ่งปะลืนเนี้ย
ใช่หนูจะส่งรถไฟรถไฟมันจะวิ่งกลางคืนอ่ะส่งสมมติว่าส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงเลย
ใช่ใช่ก็น่าจะเออ
โอเค
แต่เพราะตลาดอันนั้น
80นะ แล้วเนี้ย
อ่ะก็60ไง
เอาโถนึกว่าเราจะต่อเป็นเข่ง50นะแล้วเหมาหมดเลยเนี่ย50นั่น80
ได้ ก็พี่ลดอันนู้นให้แล้ว
เนี่ยก้านยาวนี่ตั้งใจมาซื้อเนี่ย โป๊ะมาเจอคือรู้ไหมเลี้ยวมาเนี่ยมองซ้ายอย่างนี้ก่อนเลยว่าตรงตะก่อนมีก้านยาวใช่ไหม
พี่ลดอันนู้นให้แล้วสิ ให้ค่าพี่ยืนตากแดดหน่อยเถอะ
แต่พี่มีร่มหนูไม่มีร่ม
สรุปว่าพี่น้ำต่อไป
โอเคโอเค อันนี้50แล้วก็อันนู้น 80
อันนี้ 50 อันนั้น 80จบ
เราก็เหมาพี่เขาไปหมดเลย
ก็ เราจะไปส่งไปให้ใต้
พี่จะได้กลับบ้าน
พี่จะได้กลับบ้านพี่อะไรนะ
ไม่บอกชื่อด้วย
ไม่บอกชื่อพี่ก็ไม่บอกชื่อขอสงวนลิขสิทธิ์ไว้ก่อน ไม่เป็นไรเราเรียกแม่ค้าก็โอเค จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้พี่เขาชั่งให้อันนี้ 50
รถอยู่ไหนอะ
อ๋อจะใส่รถเลยเหรอ
รถอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวถอยรถมา น้ำไปถอยรถมา
เอารถมันดีใช่ปะ
ผมมาจอดท้ายเนี่ย
โอเค
พี่น้ำไม่ถอยรถมาก่อน เอา น้ำตกลงแล้วพี่ก็ให้เราสวนพี่เขาเองก็ลูก
เดี๋ยวดูว่าพี่เขาช่างนะ
เล็ก50นี่หมอนก้านยาวโลละ50นี่หายากนะ
ไม่มี
เพราะไปราคาปลีกนี่อย่างน้อยๆ
ใช่ นี่มันชาวสวน
17 โล
ขายเองอะนะ
เหลือ14นะ
อ๋อหักเข่งโลนึงใช่ไหม
หักเอง3 โล
โอ้ยหักเข่ง3โล <laughs> โอ้เข่งนี่3โลเลยเหรอ
ถาม
อ๋อ17เหลือ14โอเค14ก็เท่าไหร่นะ
4 50
500
โล 500
700
700เราซื้อทุเรียนก้านยาวเนี่ยนะครับประมาณ10ลูก
นี่ถ้าซื้อกรุงเทพก็200 กว่าบาทแล้วนะลูกเดียวอ่ะ
ไม่ถึง100กว่าบาทไซส์นี้100กว่าบาทก็ประมาณโลกว่าใช่ไหมครับพี่
ครับอันเนี้ยกิโลนิด
ผมซื้อ 700กว่าบาท
ก็ โลละ160แล้วอ่ะใช่ไหมอ่ะ 180
ผมซื้อ 700ลงช่วย เดี๋ยวค่อยคิดกัน
ดู33
33ก็เหลือ30
โล
โล
8 3 24 3,000 กว่าบาท
2,000
เดี๋ยวดูนะผมซื้อทุเรียนตรงเนี้ย 3,000กว่าบาท
เต็มรถเนี่ย 3,000 กว่าบาท
ใช่ป่ะ
3,100
เฮ้ยอันนั้น700กับอันนี้เท่าไหร่โอ้ 3,100 เหรอ
3,100
พูดหรือเชื่อรู้งี้ซื้อตั้งนานแล้วนะพี่นะ
ถ้าซื้อหมอนนู่นน่ะ เองก็ไปก็5,000 6,000แล้ว
อันนี้ พี่น้ำรู้สึกไงกับการซื้อก้านยาวประมาณ20ลูกและไซส์ขนาดนี้ ไหนพี่น้ำขออันนี้หน่อย
อะไรคะ
3,000 กว่าบาท
3,100
อันนี้นะครับดูเอาแล้วครับทุกคน ก้านยาวเนี่ยผมเอาไปขายยังได้กำไรเลยนะ แต่ผมไม่ได้เอาไปขายผมจะเอาไปกินผมชอบกินก้านยาว
แล้วคือเราจะใส่รถไง
ก็เปิดฝาท้ายแล้วก็ให้ไอ้นั่นเอา
อ่ะไปเปิด
เดี๋ยวหาไม่
โอเค ต่อไปนี้ก็คือการเลี้ยงทุเรียนใส่ท้ายรถ อันนี้อะไรครับพี่ หมอนทองไหมครับ เอาละ เราได้ก้านยาวไปแล้ว สรุปว่าเอารถเก๋งมาก็ ประมาณหนึ่ง
ถ้าเดี๋ยวนับนะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25 ลูก
25 ลูก 3,000 กว่าบาทถูกมากแล้วไซส์ประมาณ2
25 ลูก 3,100
โลโลกว่า2 โล
ใช่
ก็โอเคดูต่อ
คุ้มค่ามากเลยนะ
โอเคได้ประสบความสำเร็จในการซื้อทุเรียนก้านยาวส่งไปใต้
เราได้แล้วทีนี้เหลือของเขา หมอนทอง
พี่เขากลับบ้านเลย
<laughs>
<laughs> ซื้อจากเจ้าของสวนเลย จบ
เหลือหมอนทองพี่เอ๋นะ
เหลือหมอนทองพี่เอ๋
แวะตลาดนู้นนะขากลับแวะตลาด
อ๋อได้ตลาดป้ากัลยาโอเค ก็สรุปเราตามหาทุเรียนก้านยาวเจอเมื่อกี้ก็เจอพี่ตูนก็เป็นสวนเขาเองแล้วก็เราได้ ไซส์โอ้โหไซส์ประมาณ2โลอ่ะ
เป็นที่น่าดีใจและภูมิใจมาก
80
ใช่
แล้วก็ลูกเล็กโลเศษก็อยู่ที่
จริงๆอ่ะเขาขายอยู่90ไอ้แล้วก็ไซส์
แล้วก็ 180 ไซส์เล็กก็ขายอยู่60
ไซส์เล็กอ่ะ ขายอยู่60แล้วก็ต่อเหลือ50พี่เขาก็ลดให้เพราะว่าเขาก็จะได้กลับบ้านเลย
ใช่ กลับบ้านเลยใช่
พอตกลงราคาเสร็จเราก็ตกลงเลยนะ
ไปดูพี่เขาขายอะไรนี้ ไปแล้ว
สุกค่ะ
สุกแล้ว
สุกเนื้อสวยๆใช่สุกบ่ม
หมอนทอง อ๋อสุกแตกเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
สุกพายา อันนี้ขาย100ถ้าขายปลีกถ้ายกก็90
อืม
แต่เพราะอากาศมันร้อน
นี่แต่เนื้อดีนะ
เนี่ย เนื้อแห้ง
ถ้าซื้อกินแล้วก็
เฮ้ยพี่เอ๋เอาไม่เอาเหรอ ตัวร้อย
เออซื้อกินก็ได้ลูกละโลกว่านี่
เออ
ผ่าได้เลยเนื้อแห้งนี่ไงดูดิ
เนื้อดีเนื้อดี เดี๋ยวดูก่อนนะแม่ค้าผมวนแป๊บ
ได้ค่ะ
ถ่ายคลิปลง YouTube ครบก่อน
ได้
ไม่แพงนะซื้อกินโอเคเลย
ได้เลยนี่ไง
พี่แอสนใจซื้อได้เลย
ได้อ่ะจับได้ จับได้รูปได้อ่ะ
จับได้รูปได้
นกกระจิบสุกก็มีลูกหนึ่ง
อันนี้อะไรนกหยิบเหรอ
นกกระจิบ
ใช่ปิงเพิ่งหลุดเมื่อกี้
หยิบใช่ไหมอันนี้หยิบใช่ไหม
ใช่นกกระจิบ
เอานกกระจิบเลยเหรอ
ถ้าหยิบจะหนามโต
อ๋อนี่หนามละเอียด
ใช่หนามละเอียด
ทุกคนรู้เลยนกกระจิบจะอร่อยกว่านกหยิบใช่ไหม
ก็แล้วแต่คนชอบ
เราทุกคนชอบ
ถ้าแก่อร่อยหมด
ก็คือใช่ ก็คือหนามละเอียดเขาจะเรียกนกกระจิบ
ใช่
ถ้าหนามไม่ละเอียดเขาจะเรียกหนามหยาบกว่านกหยิบ
ตกแล้วเหรอมีอะไรที่มันเปียก
อันนี้หมอนทองกิน
อะไรที่เปียกๆอ่ะหนูเอาไว้ที่หลังเท้า
มันสุกกินวันนี้เหรอ
ใช่สุก
หมดเลยนะ เวลาจอดรถอะหลง
เนี่ยเนื้ออย่างเงี้ย
กินวันนี้หรือพรุ่งนี้
กินวันนี้
กินวันนี้โอเคกลับไปเย็นนี้กินได้เลย
รองเท้าไหนอ่ะ
เปลือกมันบางเฉยๆมันแตกง่ายมันร้อน บ้านยาง
แต่จริงๆทุเรียนแตกอะโอเคกินดีสุกแล้วก็สุกเลย
ก็เก็บอยู่เก็บ
แต่
เก็บเลยเก็บเลยโกยเลย
ถ้าหล่นอะมันกินไม่ได้นะแต่อันนี้มันนี่ อันนี้148 บาท
148 บาท ต่อพี่เขา8 บาท
พี่ตอบ
ให้เกินก็ได้ให้150ก็ได้
โอ้โห
เยี่ยมมากเยี่ยม
อันนี้ซื้อกินนะครับซื้อกินนะพี่เอ๋ก็จะเจอว่าซื้อกินเลย
ผ่าเลยปะเนี่ยหรือห่อ
นะ
ผ่าเลยหรือ
พี่เอ๋จะเอากี่ลูกไม่ต้องผ่าเลยหรือว่าไม่ผ่า เอาไปทั้งลูกหรือว่าอะไรเอ๋
เอาไปกินแล้วไปผ่า
มันกว้างไหม
นี่ไว้อันนี้ผมฝากซื้อ
มันกว้างไหมอ่ะ
อันนี้ซื้อไปให้เขา
เนื้อสวยเห็นไหม
ฝากซื้อ2 ลูก
ก็ไม่ต้องผ่าไม่ต้องผ่า
หนูคำนวณเลย
เดี๋ยวให้เขาเลือกก่อน
มันไม่น่าจะเข้าได้หรอกมั้ง
ได้ไหม เดี๋ยวเราลดให้
ได้แล้วพี่เอ๋ได้แล้วปะ
พี่เอ๋ได้ไปแล้ว2 ลูกนี่แม่ค้ามาอุดหนุนกันได้นะ
ฝากไว้ก่อนก็ได้นะเดี๋ยวเดินกลับมาแล้วค่อยมาเอาจะไม่ต้องถือไปให้เหนื่อย
พอรถเราจอดนี่ไม่เป็นไรไป พี่เอ๋ก็ได้พี่เอ๋ ได้ฝาก2 ลูกแล้วโลละ100ซื้อกินก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าไปซื้อบ้านเราก็
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับ
บ้านเราก็โล 160
ไม่พอเอารถเก๋งมาด้วย
มาดูพี่ ว้าวพี่เหมาไปขายที่ระยองแกะแพ็คใช่ไหม
ใช่ครับ
แกะพักขายก็น่ากำไรดีนะ
เนื้อสวยๆเลยพี่
เอ๋เลย
ลูกใหญ่ๆ
นี่ดู
อันนี้อะไรก็สวยเลยเหรอ
อันนี้ถ้าเนื้อลาดำ
ข้างในอะสวยลาดำหนูชอบ
อุ้ย
เขามืออาชีพ
สุดยอด
เขามืออาชีพ
หนูว่าชอบซื้อลาดำ
อันนี้ซื้อเท่าไหร่ซื้ออะไรพี่
เชิญแล้วพี่
ไม่ซื้อเท่าไหร่ซื้ออะไร
เท่าไหร่เจ๊
ไม่เป็นไรเจ๊บอกได้ผม
85
อ่า
85 คือพี่เขาอาชีพพี่เขาแกะทุเรียนขายเลย
อ่า ใช่ใช่
เดือนหนึ่งประมาณแสนกว่าบาทพี่ได้กำไรใช่ป่ะพี่
โอ้ยสาธุ ถึงจะได้หลุดหนี้สักที
หยอกหยอกพี่เขา อันนี้ก้านยาว
ใช่ค่ะก้านยาวอันนี้
ชะนี
ชะนีแล้วอันนี้ก็กระดุม
หัวชะนี
สวยนี่
ชะนีเท่าไหร่พี่
ชะนีเท่าไหร่ลูกนั้นเนี่ยเราขายโลละ70 บาทค่ะ
เอาป่ะน้ำ อันนี้แก่ไหมเอาแก่ไหมผมดูไม่เป็นอ่ะ
อันนู้นน่ะอันนู้นน่ะอันนู้นน่ะแก่จัดลูกใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่นี่เหรอ
ใช่ค่ะลูกใหญ่
โอ้โหใหญ่เกิน
นั่นแหละนั่นแหละ
เหรอทั้งบ้านก็ปิดได้เลยลูก
เออย่าลูกเล็กๆเดี๋ยวเราดูพี่เขาก่อน
ใช่สตาร์ทรถก่อนแล้วเอากระจกขึ้น เดี๋ยวฝนมันสาดโอเคหาอะไรคลุมหัว
ฝนตกเหรอ ไอเอาเครื่องมือเข้าบ้านด้วย
เครื่องมืออย่าลืมเครื่องมือป้าเข้าบ้านลืม้
อันนี แม่ค้าโดนเหมาไปแล้ว
เจ๊ไม่ใช่ทุเรียนหล่นนะ
85
หล่นเละผมเอามาคืนนะ
นี่ ดูการซื้อทุเรียนของพี่เขานะครับ ยกหมดนี่เลยใช่ไหมพี่
เอาหลัวเดียวพี่เพราะว่าเอาร้านนู้นไว้แล้ว
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจโอเค
แบ่งกันพี่ อ่ะพอละ
อะไรอ่ะเธอชอบชะนีเหรอ
นี่พี่เอาไปแกะขายละไป
ชอบชะนีเหรอโอเค
อันนี้ไม่เอา
ขายดีนะพี่นะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยแกะเนื้อขายไปว่าพี่กำไรดีมาก
กำไรก็ดีดิ
ใช่
ถ้าไม่ดีเขาจะมาทุกวันเหรอพี่โอบอกมาทุกวัน
ใช่อันนี้สุกหาม ไซส์นี้ต้องถามพ่อค้าดิพ่อค้าเท่าไหร่
85
85
85
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก้านยาวเราได้ไปแล้วอันนี้ก้านยาวไหลอะ ก้านยาวมีไซส์80 100
ลูกสวย โอ้ย
สุกหามหมอน
ในนี้เลย
ไซส์นี้เท่าไหร่ไหมคะ
150
103 โลกว่า120เปล่าพี่เขาบอก
150
โอ้ ตลาดเขาดินนะครับตอนนี้
เขาดินระยองค่ะ
หมอนทองถ้ามีนี่ก็แบบเหมาเมื่อกี้เขาต่อรองกันได้ก็อยู่ที่85 บาท
ใช่
85 บาทเห็นเลยถ้าเราซื้อปีกเราก็ซื้อแพงกว่า100
อืม 100 120
แต่ก้านยาวเห็นเมื่อกี้เราเหมาให้ดูแล้ว 3,000 กว่าบาท25 ลูก
ใช่
จัดไปไฟกระพริบ
อ่า
ปิบปิบ
ระวังรถ
เราไปดูต่อ เดี๋ยวเราจะวนออกทางนู้น
แก้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวน้ำอ้อยไหม
อันนี้น่าจะซื้อไปขายละ เยอะเลยนะครับ เป็นไงตลาดเขาดินระยอง ได้มาแล้วรู้สึกไง เห็นพี่เขาแกะเนื้อขายปะล่ะ เขาอยู่ระยองแล้วคนระยอง
เนื้อสวย
ก็อยากพี่ก็บอกไว้100ถ้าเขาซื้อมาเอาต่อไปเท่าไหร่85ไปขาย160หดอีกอะไรอีกก็กำไรอยู่ที่โลประมาณ40
ขอทางนี้ครับ
อ่ะโอเคไปต่อ เราไปกันต่อ เท่าไหร่ครับพ่อค้า
125 บาท
125 บาท
อันนี้เหมือนกันไหม
ไม่ใช่
อันนี้70 บาท
อันนี้70เนี่ยอย่างเงี้ย70 บาท
อ๋อนั้นคัดแล้วไงลูกอันนี้มันใหญ่
นี่หมอนทอง
เข่งนี้ประมาณ30 กว่าโลนะ เดี๋ยวดูกันนะขอบคุณครับพ่อค้า70 บาท อันนั้นลูกสวย
แถวขายยก
ใช่ไม่เขาขายนี่ เท่าไหร่ไหมคะ
120 120จะต่อรองได้ค่ะต่อรองได้
อันนี้ตัดเมย์ป่ะ
ใช่ค่ะ
รับมาอีกทีเหรอ ตัด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลูกเขาใหญ่มาก ต่อรองได้
แต่ลูกประมาณ 4-5 โลได้
ไม่ถึง
ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
3 โลกว่า4 โลอ่ะพี่ว่านะ
อันนี้อยู่ ฮะ
4โลได้นะ
ลูกละ4 โล ไม่ถึง4 โลมา3 โลอ๋อ
อ๋อไม่ถึง เดี๋ยวดูกันนะแม่ค้าเดี๋ยวพี่ขอดูนะครับ ยังไงครับพี่
เอาแล้วคนนี้มัน
หอยคนนี้มันโลเท่าไหร่ลูก
70ครับ
70
70โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาเรียกว่าจัมโบ้ป่ะ
ไม่แน่ใจดูไม่เป็น ดูลูกขนาดนี้ด้วยสวย แม่ค้าอะไร
110จ้า
110
อันนี้เบอร์กลาง120
120
กลาง 120
ครับเบอร์กลาง
อันนี้ทุเรียนรอบสองแล้วใช่ไหมกลางๆแล้วหรือท้ายๆแล้วครับ
อ๋อกลางๆครับ
กลางๆแล้วนะพี่นะ
ครับครับ
โอเค
ยังเหลืออีกรอบหนึ่งรอบสอง
ขอบคุณมากนะพี่นะครับผม
ครับครับครับ
50 โลได้อะ
ไม่เข่งหนึ่งประมาณ50-60 โลแต่ว่าราคาก็แล้วแต่
อืม
ช่วงนี้ทุเรียนรอบสอง ยังเหลืออีกรอบหนึ่ง
กลาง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 
กลางๆอยู่ แล้วไซส์นี้อ่ะนี่ไซส์นี้เลย จัมโบ้เลย
เออ
อย่างเงี้ยน่าจะ
จัมโบ้
จัมโบ้เอเลย แม่ค้าเท่าไหร่เอ่ย
120จ้า
120มันจะลงอีกไหม
ฮะ
ไม่ลงเลยนะ ราคามันจะลงอีกไหม
ไม่ลงหรอก
ราคาทรงนะ ขอบคุณนะแม่ค้า หมอนลูกเล็กเท่าไหร่ลุง
105 บาท
105 บาทโอ้ราคายังดีอยู่นะ
อ๋อ 105 บาท
อันนี้ก็ขายเท่าไหร่140เวลาไปขาย
ใช่150 140
ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ เยอะครับเต็มเลย
กลับเถอะปะ
วนออกนี้ ก็คือง่ายๆทุเรียนตอนนี้ก็ราคา ลูกไม่ใหญ่มากก็จะอยู่ที่ราคา85มี
แต่ข้างนอกนอกนี่100 กว่าหมดเลย
85มีก็มีแล้วแต่การบอกต่อรองก็จะเหลือที่ประมาณ 80-90 ได้ เดินขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ก้านยาวไม่ต้องห่วง50 60 70 80มี
เราคิดว่ารอบนี้เราจะอดละ แต่
คือเล็งใจมาก้านยาวเลย
ไม่ตั้งใจมาจากบ้านเลยคือจะไปซื้อก้านยาว
แต่ไม่คิดว่ามันจะได้ถูกขนาดนี้ว่าได้แค่
อ่า
3,000 กว่าบาท
ไม่แล้วเรานึกว่ามันจะหมดแล้วด้วยไงก้านยาวอ่ะใช่ป่ะเป็นกลางฤดูกาลใช่เพราะว่า
รีบมาซื้อ ก็วันนี้ประมาณวันที่
11
11 ตีว่าวันที่11แล้ว10
อ่า
11เนี่ยเพราะผมจะลงคลิป YouTube ต่างกันวันหนึ่งคนราคาคงไม่ต่างกันเท่าไหร่
อืม
คือประมาณแล้วกันผมไม่ได้ว่า คลิปพยายามผมจะลงไปเลย
ใช่
นะเอาเป็นว่าผม จะลงประมาณที่11
อ่า
เรามาเหมาทุเรียนก้านยาวแล้ว
จริงๆก้านยาวอ่ะมันจะออกก่อนแล้วมันจะหมดไวเออ
ใช่
เราก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ด้วยวันนี้นึกว่าจะหมดไงแต่จริงๆแล้วเราก็ได้เรายังเหลือก้านยาวให้เราได้ซื้อ
โอเค
กลับบ้าน
นะจบแล้วล่ะก้านยาวน่าจะหมดแล้วเขาบอก
อืม
เจ้าของสวนเขายังพูดเองเลยว่าเอ้ยก้านยาวมันน่าจะหมดแล้วต่อไปก็รุ่นที่3เป็นทุเรียนหมอนทองเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูอีกทีอาทิตย์หน้าหรือปลาย
ใช่ มาอัปเดตมาอัปเดต
อัปเดตราคาทุเรียนของ ตลาดผลไม้เขาดินระยองนะครับในวันที่11นี้ก็จะราคาตามนี้นะครับ85มี70มีแต่ลูกไม่สวย
ใช่
สุกแล้ว70มี ไม่สุกลูกกำลังประมาณโล2โลก็ประมาณ100
อืม
105 บาทต่อรองได้
ใช่
ก้านยาวชะนี อีกมากมายนะครับ ไปที่รถเลยครับ โอเคแค่นี้แหละ พี่เอ๋ก็ได้ไปสมใจไป2ลูก
ไปเอาทุเรียนพี่เอ๋
คนไม่กินทุเรียนแต่มาเดินมาดงทุเรียนนะครับ โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ